บรมมกษัตริย์เจ้าจอมพไทยครองเขตเดชเกรียงไกรแหล่งนี้ส่งราชธรรมนายทศพิษดุดกษัตริย์ไทยกี้ก่อนเบื้องบรรพาการพระเสด็จปกแหล่งล่ารื่นเย็นพระเสด็จปราบยุคเข็นดับร้อนดุดจันทิราเพนผ่องพิภพเย็นอกผสกซ้อนสุขด้วยพระบารมีกษัตริยานุสร พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาที่ราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อพุทธศักราช2516คำว่าพระมหากษัตริย์หมายถึงนักรบผู้ยิ่งใหญ่หรือจอมทัพในอดีตพระมหากษัตริย์ทรงเป็นนักรบที่กล้าหาญและนำทัพเข้าต่อสู้กับปริราชศัตรูเพื่อให้รอดพ้นจากภัยคุกคาม และทำาลงรักษาไว้ซึ่งความผาสุกข,ของอาณาราษฎรจารีดการรบในลักษณะนี้ยังคงมีอยู่สืบมานับตั้งแต่สมัยสุขโขทยัยสมัยอยุธยาและสมัยรัตนโกสินทร์ตอ่อต้นต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการดำรงอยู่ของรัฐที่เผชิญกับภัยคุกคามจากประเทศมหาอำนาจตะวันตก ซึ่งได้แผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาอย่างทวีปเอเชียจึงทรงปรับปรุงกิจการทหารให้ทันสมัยอย่างสากลโดยมีกำลังทหารที่ได้รับการฝึกหัดตามยุทธวิธีและยุทธศาสตร์แบบตะวันตกเพื่อทำรงรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติในรูปแบบการจัดกองทัพแบบสากลพระมหากษัตริย์ยังทรงดำรงฐานะจอมทัพไทยเป็นศูนย์รวมจิตใจของเหล่าทหารฐานและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ในฐานะจอมทับไทยในโอกาสสำคัญต่างๆเช่นการพระราชทานธงชัยเฉลิมพลซึ่งเป็นสัญลักษณ์เชื่อมโยงถึงองค์พระมหากษัตริย์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทหารทั้งปวงทุ่มเทสติปัญญาและความสามารถในการต่อสู้เพื่อเอาชนะฆ่าศึกัตรูในยามสงครามธงชัยเฉลิมพลจึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นเกียรติยศสูงสุดของหน่วยสำหรับทหารทุกนาย เมื่อได้กระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลแล้วจึงจะถือว่าเป็นทหารอย่างสมบูรณ์รวมทั้งการสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ทุกเหล่าทัพที่ได้ชุมนุมและถวายสัตย์ปฏิญาณตนณเบื้องพระพักเพื่อปฏิญาณตนแสดงความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อความมั่นคงปลอดภัยของชาติตลอดจนการเสด็จพระราชดำเนินไปส่งตรวจเยี่ยมทหารซึ่งปฏิบัติราชการตามแนวชายแดน และทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่จากเพียงเสี้ยวของพระราชกรณียกิจทางด้านการทหารทำให้ทรงเป็นจองทัพไทยซึ่งกำลังผลทุกนายน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยความจงรักภักดีตลอดมา